เริ่มมีคนกินก่อน
สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวนะครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้บ่าวเบี้ยวก็ มีเมนูมาฝากพี่น้องแล้วครับมื้อนี้ครับ
ป้าเบียว ป้าเบียวย่างใส่หมู
นี่ครับพี่น้องได้ใส่ครับ
จ้า
ใส่อ่อนนะครับเนาะเป็นใส่หมูอ่อนนี่ครับ มาฝากพี่น้องหมักย่างดีนะครับ
มัก ย่างดีแล้ว
หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะครับพี่น้องแล้วก็จะมีนี่นะครับของว่างเขา ที่เป็นสตรอเบอรี่นะครับมื้อนี้
<laughs> ซิมมึงดูน่ะแซ่บปะสตรอเบอรี่ซิมแล้วบ่เฟ่
นี่ครับเดี๋ยวบ่าวเบี้ยวจะขึ้นย่างกันนะครับอันนี้ ใส่เขาลวกก่อนนะครับพี่น้องของข่อยเอามาย่าง
อร่อย อร่อยอยู่
ตอนนี้ค่อยจะ นั่นดี นี่นี่สิเลยโอ้ ไฟอยากแห้งหน่อยๆนะครับ
<coughs> ตอนหมึกแดงไว้ให้
เดี๋ยว ย่างใส่ไปก่อนนะครับมัน เดี๋ยวเรามาตามน้ำจิ้มกันเนาะครับบัดนี้ มาครับบัดนี้ตามน้ำจิ้มกันครับบัดนี้
โอ้โห ยายเฟย่างใส่หมูเลย
น้องเฟยามันย่าง
<laughs> ย่างใส่หมูสู้ยากิน
กินย่างใส่ด้วยกันนะคะ
<laughs> เรียก FC ลูก
แล้วตามจิ้มซีฟู้ดกันนะครับ
ย่างใส่ด้วยนะ
ตามง่ายๆนี่นะครับพี่น้องมีพริกนะครับเนาะ ใส่พริกนะครับ กระเทียมลงไปเลยครับ กระเทียมที่เราเตรียมไว้เลยครับใส่ลงไป ตำเลยครับมัน แรกใส่น้ำนะครับเนาะ
ใส่น้ำปลาก่อนบ่
ปลากระใส่ เอาลงเลย น้ำค่อย น้ำบ่ค่อยปานใดครับ นี่ บีบไป นี่ ใส่ไปเปียงหนึ่งเลย
ใส่พริกซีมส้มเลย
งั้นเราใส่น้ำปลาเลยครับ เห็ดน้ำจิ้มง่ายๆนะครับ น้ำปลาลงไปพอ ตามด้วยผงแซ่บครับ ชูรส
ใส่หลายแซ่บหลาย
พอใส่หลายแซ่บหลาย เขาตำมั้งครับไป แก้วสมธรรมดานี่แหละครับพี่น้อง แซ่บนะครับบัดนี้พี่น้อง
เอาแตง
หาตะย่างใส่มันนะครับ
กันแล้วแล้วจ้า
น้ำจิ้ม ซีฟู้ดง่ายครับ
ไฟแรงเกินไป
ไปถามมาแซมกันนะครับบัดนี้พี่น้องเรียบร้อยโอ้นะครับ
โอ้เหลืองอุ่ยหุยใช่ป่ะ
เหลืองแล้วครับตอนนี้น้องเฟยาเป็น
โอ้โห
ย่าง แซ่บปะครับพี่น้อง
เหลืองอุ่ยหุยดีเว้ย
ย่างใส่อ่อนครับมื้อนี้ กับน้องเฟยากับแม่นะครับ
พ่อเธอ
นี่ครับเชฟผู้บรรยาง
เอิ้นพ่อเธอมากินน้ำ
บรรยากาศอยู่น้ำสานี่แหละครับ
พ่อเธอกำลังไล่งัว
พ่อกำลังเอาหัวเข่าควักนะครับเนอะ พ่อกันเลย
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวย่างใส่ก่อนนะครับ โอ้นี่ครับสุกแล้วบัดนี้
สุกแล้วไปละอ๋อสุกแล้วอันขีบมาญาสินั่นให้บัดนะ
ย่างใส่หอมๆครับ
โอ้เอาได้สุกเอาได้สุกนะ
นี่ครับโอ้โหจานมารอละ
ได้สุก
เอาคลิป
<laughs> มาเด้อจ้า
เอาใส่จานหมดเลยเฟรมสุกหมดแล้วลูก
ย่างใส่อ่อนๆน้ำกันเด้อจ้า
เพราะว่าใส่เขาต้มไปแล้วนะครับ
จ้า
ตัวนี้สุกหมดแล้ว
ย่างให้เพิ่นเหลียงหอมซื่อเนาะ
นี่แหละครับคนย่างมาตรฐานครับนี่ครับ โอ้คนย่างทำไมสวยจังคนย่างนะ
คนย่างคนสวยเด้เนาะล่ะเอานี่ใส่ลูกเอานี่ใส่
<laughs> น้องไฟยา น้องไฟยาย่างพร้อม
นี่ใส่
เอา
ย่างอีก
มาเลย เอาขึ้นไปครับเดี๋ยวมาแซ่บๆกันนะครับบัดนี้
เอิ้นปูมากินน้ำบัดเอิ้นปูมากินน้ำ
มาเลยครับบัดนี้
มาแล้วจ้า
กับข้าวเหนียวครับ
ย่างใส่อ่อนๆจ้า
บรรยากาศหัวแรงนะครับเนาะวันนี้ก็ได้
<laughs> มาแล้วจ้า
ครับแม่
ปูใส่เนาะเอิ้นปูมากินน้ำเนี่ย
พ่อข้าน
ปูผูกหัวแล้วแล้วไป
โอ้เขา น้องแม่เนาะเขาเย็นเนาะ
เหนียวบ่ เหนียวบ่
กินเด็ดไปน้ำ
โอ้ยแม่หุงเขาได้มั้ย
ข้าวเจ้าครับวันนี้ก็ได้ข้าวแรง
จ้าอันนี้ข้าวเย็น
อันนี้เขากินย่างใส่ก่อนนะครับ
<laughs> ย่างใส่
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆกันครับแม่ซอยน้ำบ่ซอยได้บ่แม่
<laughs> เอาอยู่บ่ มันมันเด้มาเบียวมักมันเลย
ซอยบางๆกันได้ไหม
เอา
โอเค
มาแล้วจ้า
เอาเลยครับ
แซ่บๆเหมือนกัน
มาครับบัดนี้
เคี่ยวได้ไหมหนู เคี่ยวได้ไหม
ได้อยู่
<laughs>
แซ่บครับ ย่างใส่ มักใส่
มักใส่ตะไคร้บ่
ตะไคร้ครับ กระเทียมครับ ตำกระเทียมแรกตะไคร้แรก
มาเด้อจ้าแซ่บน้ำกัน
แล้วก็เอาใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะครับนะ
แม่นเอา
หมักเขาก็ต้องไปเน้นเครื่องหมักนะครับพี่น้อง เขาตำกิน
แซ่บพอแห้งแล้วล่ะเนาะ
เกี๊ยวสมเขานี่สุดยอดเลยครับ
เอาบัดนี้เอาบัดนี้
มันเยิ้มเลยครับ
มาเด้อจ้ามากินน้ำแซ่บน้ำกัน
เด้อพี่น้องแซ่บกันครับ นี่ละมาฝากพี่น้องนะครับเนาะเมนูย่างใส่มานี่
ดีแล้วล่ะ ยาซอยไป ยาซอยไป
ใครทำเนี่ยมะนาวเป็นลูกเลย
พ่อเบี้ยวทำเลยแหละ
ไม่ใส่เครื่อง
มากลับอีก
อ่ะ ข้าวนิดหนึ่ง น้องพยามันมากินครับย่างใส่ เมนูย่างใส่
จ้ะย่างมันห่อนจ้ะ
มาเด้อพี่น้องแซ่บกันครับ
ทั้งย่างทั้งกิน ทั้งย่างทั้งกินไปพร้อมจ้ะ
เขามาไหมบัดนี้
แซ่บ
ต้องกินห่อนนะครับอย่างไร
กินห่อน
อย่างไรเอาไหมแม่
ไก่อ่อนแซ่บเนาะ มันใส่รุ่นนึงแบบคมๆหนัง รุ่นใส่รุ่นกลางใส่แก้แบบ
ใส่แก้
นี่ละอันนี้จ้า มาแล้วจ้าแซ่บเหมือนกันจ้า ปูมามา หกเนาะ
พ่อครับผูกไว้ครับ เขาวัน เจ้าสมกับมัน ยัง อยากกินได้ไหมหรือเนี่ยไอ้มันกิน
ใส่อ่อนจ้ะแซ่บๆ ตอนเล็กๆเนาะ
บรรยากาศหัวแรงเขาครับมันนี่ก็เลย
<laughs>
กบเสียงเกียรติที่เรานะครับ แต่งงาน
ออกมาก็เสียงหน่อยอ่อนๆ
ขออิ่มนะครับ ครับ ของบาง โลอะไรนะนี่น่ะเขาซื้อ
80 บาท มีสองแบบ
ถุงนึงครับ
80 บาทกับ100
80บาท แล้วก็พอซื้อกินด้วยเนาะ
อันนี้100
ซื้อมาลอง
แต่ผสมหลาย ขอถึงเนาะ
ถ้าจิ้มกับอันเนี้ยพอดีเลย
สมๆหวานๆมัน
ดีบ้านเขาปลูกเลย เขาใจว่าตะกี้มีแต่เมืองนอกเขาจะปลูกเลยแต่นั้น รู้แต่เมืองนอกก็รู้
มันปลูกได้หมดจ้ะ
มันเขาปลูกได้เหมือนกันครับ
ไปบ่
มาเปิดสายดู
ไป มาจ้าแซ่บๆเหมือนกัน
มาครับพี่น้องแซ่บครับ ตอนกินเลย
แต่มาก
<laughs> ใหญ่มากเลยฉันนะ
ครับจะตรงแบบนี้เลย นี่
พอมาละ
ซุกอยู่ขนาดครับเราใหญ่ย่าง ย่างกรอบไปกับเคี่ยวยากครับแต่ย่างเพื่อ
เพราะว่าเขาลวกแล้วจ้ะ ลวกใส่แล้ว
ล้างดีๆแล้วเขาก็ไปลวกก่อน เพื่อตำเครื่องมัก
จานหนึ่งไม่กินแล้วกินตรงเขียงเขียงอร่อยกว่าจาน
ใส่หน่อยอย่างนี้เนาะ
ซอย เขาเรียก กินคาเขียง ซอยจุ
ซอยจุ
ไม่จุไม่จุสุกแล้ว
แล้วเนาะ จ้าครับ
แล้วน้ำมากินเนาะ
เอาน้ำให้แม่กัน
โอ้แซ่บ มาแล้วจ้าแซ่บแซ่บ
แซ่บครับ
ใส่อ่อนนึกว่ามันสิขมบ่แม่นบ่ขมเนาะ
บ่ขมครับมันแซ่บ
แซ่บดีมันแซ่บ แล้วก็พลอยอีกจ้ะ น่าคิดว่าสิหยาบเนาะ บ่หยาบ
นึกว่าจะยำนะแม่เนาะ
โอ้เดี๋ยวหยาบแล้ว
ลงโตครับน้ำจิ้มซีมสมหน่อยนึง
น้ำจิ้มให้เสียมสมจ้ะ
แต่หายไปแล้วครึ่ง
คำโอโอ
ลำใหญ่เนาะ เอาเบลให้มา
คำโอโออันนี้ของพ่อแม่เลยคำโอโอนี่
ไม่มีใครเคี้ยวได้
นี่หัวหาง
คำเน้นๆนี่เน้นๆมาครับพี่น้อง ครับคุณโอ
โอ้มา
มาครับพ่อมาแล้ว พ่อผมมาครับ พ่อพ่อ พ่อนั่ง ผมมาไม่พ่อมากินเขา
ล้างมือก่อน
มามือ
มือไม่ล้างเลย มือไม่ล้างเลยใช่ไหมครับ
จานอร่อยไหม
เลยทุกอย่างเลย เอาข้าวอีกไหมลูก ข้าวอีกเนาะ โอ้เบิดข้าวสองปั้นละ แซ่บไป
เริ่มอิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว
เริ่มอิ่มแล้วก็ปั้นนี่อีก ปั้นหนึ่งพอ อร่อยเลย
แซ่บครับ
ของเฟียยา
เคี้ยวได้ยังไงอ่ะ
ต้องให้ละเอียด
ยาก็เอาต้นน้อยๆแล้วต้องไง
ครับมันเยิ้มๆ ยอด
อยากซอยให้
ถ้าอยากกินชิ้นใหญ่ๆทำไมไม่กินชิ้นนี้เลยใหญ่พอดีคำเลย
ไม่ไหว
เอาละนี่ ตอน อันเล็ก
แซ่บครับ
ๆนะจ้าแซ่บๆกินน้ำกัน
แล้วพ่อมากินต่อครับ ต้องย่างห้อนนะพี่น้อง
จางกันห้อน
ย่างแล้วเราซอยเลยครับ
<laughs> แห้งห้อน ไปแซ่บ
พอเพิ่นพอยหน่อพอย ใส่อ่อน
มาเถอะ ซอยให้ เนี่ย
พ่อผมว่าจะมาครับ
โอ้ สุดเดืองว่า ครับ
เอา
สุดเดืองว่า
สุดเรียงงัว
ผมว่าพอกันเลย มัดมือนะครับนะ เห็ดอย่าง
เอาจุห่อนๆเนี่ย
บ้าเป็นสีร้อง กิน มาอันนี้กันครับมัน เขาเรียกผลไม้อะไรนะเฟ่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ท่านครับ จำเกียร์หน่อยนึง
ร้อนๆหน่อยหนู
ชอบชอบ
ร้อนๆ
หอม
อ้าวร้อนๆ
หอมตัวเหรอครับพี่น้อง
เดี๋ยวเสาห่อนกันอย่าห่อนอย่า
หอมครับหอม
กินท่า ย่างอันห่อนกินนะแซ่บๆจะใส่อ่อน
ตัวนี้คันเฮา กินตัวนี้คันเฮาเลี่ยนนะครับเนาะตัวนี้ตัดได้เลยนะครับ แต่ว่านี่บ่มีเลี่ยนครับแซ่บ
เด้อพี่น้อง
<laughs> บ่มีเลี่ยนครับ
มันบ่มันเด้
มันอ่ะ
แซ่บ
มันกับมันแซ่บนะครับ
โอ้โห
นี่ก็แซ่บครับพี่น้อง
ฮ้อนบ่เนาะ
มาเลยครับ
ร้อนแต่อร่อย
ร้อนจะอร่อย
แซ่บป่ะพ่อ
ครับครับ
เดี๋ยว แตงเห็นแตงมาละอ่ะ
พ่อกับ
ลงฟัง
ไรงัวเขาควักไหมครับ พอดีกลับมาได้กินเขาพอดี
มาเร็วคนกินเร็ว เหนียวกินน้อยแล้ว
ครับ
พวกผมเนาะ
เอ้ย
จ้ะ ใจเนาะ
สมเลยเนี่ย
ถึงใส่แก้บ่ของอันที่ว่า ผม คอยเอามาย่างว่านั่น
เนื้อย่างร้อนๆครับพี่น้อง
มันย่างห่อนมันเดียว
ร้อนๆยัดใส่กันครับพี่น้อง
แบบ <laughs> มีปูด้วย ยัดใส่
อืม
ยัดใส่
หนูก็สู้เผ็ดได้เหมือนกัน
อืม
อืม
อืม ครับเนาะ
ครับครับ
โอ้อยู่ละมันบ่าวเบี้ยว
อืม
เดี๋ยวพอกินต่อครับ
อืม
เดี๋ยวมีย่างอยู่นะครับเนาะเดี๋ยว
อืม
ได้พอเรียกอีกหลาย ย่างไปเรื่อย เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายกันฝากพี่น้องไปสำนีก่อนเนาะครับ
จ้า
พอดีมื้อนี้ก็ได้เมนูมาฝากพี่น้องนะครับมีย่างใส่แล้วก็กับ
เดี๋ยวกินต่อ
ย่างใส่แซ่บๆจ้ะ
หมักสตรอเบอรี่นะครับเนาะของบางนะครับ มีอย่างไรครับบรรยากาศหัวแรงคือเก่าเนาะครับนะครับยังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเบี้ยวด้วยนะครับแล้วก็น้องเฟย่าแล้วก็ทั้งครอบครัวนะครับพ่อกับแม่พร้อมนะครับ
จ้า จ้า
นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางของพี่สาวเสริมและของบ่าวเบี้ยวนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ยังให้กำลังใจบ่าวเบี้ยวมาตลอดนะครับ
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
สวัสดีครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องสนิทแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีจ้
ับ
สวัสดีค่ะ
า